สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ OS Caster Live นะครับ อยู่กับผม K4L ทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ ผมยึดช่อง OS เรียบร้อย <laughs> โอเคนะครับ แล้วผมจะทำอะไรกับเดนี่ เอาเป็นว่าวันนี้ผมเป็นแขกรับเชิญของเขานะครับ แต่เขาให้ผมมาเชิญเขาเข้ามา ในรายการของเขา ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม แต่เอาเป็นว่าผมเอาตามเขาแล้วกัน วันนี้ผมก็ขอเชิญพี่ไมค์ guardian นะครับ zbing แล้วก็เคียวฮารุฮินะครับผมอ้าว แล้วทำไงเนี่ย
เข้ามาพี่ไมค์เข้ามา
เข้าไปเลยเข้าไป
เย้ยึดครองบัลลังก์วู้
โอ้ ค่าตัวผมแพงนะ
เดี๋ยวก่อน5 บาทพอป่ะ
3 ล้าน3 ล้าน ขอเชิญเนคอนเมลเซ
ขอเชิญ
ขอเชิญเนคอนฮะ
โนบิตะ
สวัสดีทุกคนมินนะมินนะ
โอกิตาเดดีดีดาโอกิตาเดดีดีดา
เนี่ย
ทำไมเขาถึงไม่บินอ่ะ
โดเดดีดาโดเดดี
บิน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 
ทำไมเขาถึงไม่บินอ่ะ
มึงออกมามึงออกมามึงออกมา
เรียกผมมาทำไม
เออ
เนี่ย
เข้าไปทำไม
ศูนย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีแขกรับเชิญนะคะสองคนหน้าเดิมหน้าเก่าตัวดำ
ขาวขาว
ขาว
ขาว
นี่
คนเดิมไม้คนเดิมเพิ่มเติมคือ
เออ เออ เพิ่มเติมคือไข่ดำ
ให้เราใส่ละเคียวคนเดิมเพิ่มเติมคือ
ไข่แดง
ไข่แดง ไข่ขาวนะ
เคคนเดิมเพิ่มเติมคือ
ไข่ขาว ไข่ขาวครับ
ไข่ขาวโอเคครับผมเยี่ยมมาก สุดยอด
แป้งคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีไข่
ไข่เล็ก
ไข่ดำไข่เยี่ยวม้าไง
ก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่รายการ
ไข่เยี่ยวมา
OS Caster Life เนี่ยแน่นอนเลยว่าเราก็ต้องมาเล่นเกมกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งเกมในวันนี้ที่เราเลือกมาเนี่ยนั่นก็คือเกม
เกมอะไร แต่เกมนี้เป็นเกมในตำนานเลยนะตั้งแต่แบบ
เกมตู้เป็นเกมตู้เลยตอนเด็กจำได้
ตั้งแต่สมัยแบบว่าอีกประมาณ10 ปีที่แล้ว 10 ปีก่อน
สมัยพ่อขุนราม
10 ปีก่อนคือแป้งยังไม่เกิดใช่ไหม
ถึงนะ แป้งเกิดแล้วแหละแป้งเกิดมานานนะมึงอะ
แล้วผมเกิดยังผมเกิดยัง
หรอ
ผมเกิดยัง
ตอนนั้นคิวยังเป็นหัววุ้นอยู่เลย
เฮ้ยผมเคยเล่นนะ
จริงเหรอ
เคยเล่น
ชื่อว่าอะไรชื่อเกมว่าอะไร
ชื่อเกมว่า Crazy Taxi
โอ้โหถูกต้องครับผม
โอ้โห น้ำลายกระเด็นกระเด็น
สำเนียงมาเต็ม
เจ
กระเด็น
เกมนี้เป็นเกมแนวอะไรครับคุณแป้ง
เกมนี้เป็นเกมแนวขับรถนะคะ Racing นั่นเองแต่ว่าไม่ใช่ขับรถอย่างเดียวคือเราต้องทำตัวเป็นแท็กซี่ที่ดี
เออ
ส่งรถส่งรถ
ไม่ส่งแก๊สไม่ส่งรถ <laughs> แล้วคนต่างชาติก็ต้องบวกราคาเพิ่มนะคะไม่ใช่เราต้องรับ ผู้โดยสารเพื่อไปถึงจุดหมายให้ทันเวลาประมาณนั้นนะคะ
ไปส่ง ยิ่งเร็วยิ่งซิ่งก็ยิ่งได้เงินยิ่งได้ทิปเพิ่ม
ใช่ ซึ่งอย่างที่พี่ไม้บอกว่าเกมนี้เนี่ยมันนานมากแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
แล้วมันก็ลงแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มมากไม่ว่าจะเป็น เครื่อง PC หรือว่าจะเป็นเกมมือถือนะคะแล้วก็จะเป็นเกม
PS5
พีซ่า
เรียกว่า iPhone 10
เออ
iPhone 80
อ่า ได้
ได้
ไม่
อยู่
ได้
ว่าจะเป็นเครื่องคอนโซลก็เคยลงมาแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาลองย้อนยุคดูว่าเกมนี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วความมันของมันเนี่ยอยู่ที่เราจะเล่นโหมด3นาทีนะคะ
อืม
แล้วทั้ง4คนนี้ถ้าใครทำเวลาได้ดีที่สุดได้เงินเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะไป
เย้
yeah
สาระเว้ย
สาระ
เออ ใครเริ่มก่อน ต้องซีบิง
ไปเอาน้อยออกเอาน้อยออกเอาน้อยออกเพื่อความยุติธรรมจะให้โอน้อยออกมาค่ะ โอน้อยอ้อย
อ๋อ
ออก
อ่ะ
เอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่อะ
ออก
อะไร
เอาใหม่ค่ะอีกรอบเดียวถ้าไม่ได้นะคะออกโอเคค่ะแป้งเริ่มก่อน
โอ้นอน เออจบแล้วชิบหาย
โอเคค่ะเริ่มเกมกันเลยค่ะค่ะเราจะเล่นในโหมดของ3นาทีนะคะ
เออ ทำงาน3 นาทีดูซิว่าจะได้
ใช่ค่ะ
สามนี่เสร็จ
กี่ตังค์
ก็จะมีตัวให้เราเลือกอยู่4ตัวตัวแรกเป็น
เลย
ใช่
หัวเขียวนะคะหัวเขียวตัวที่2เป็นฟันเหยินตัวที่3เป็น
<laughs> มันยิ้ม
เซ็กซี่
อ๋อ
มันยิ้มมันยิ้มมันยิ้ม
เซ็กซี่
เซ็กซี่อันนี้เป็นเซ็กซี่กล้ามใหญ่นะคะแล้วก็เป็นคุณ
เซ็กซี่ นี่เป็นกล้ามโต
แก่
ลุง
คุณลุงคุณลุง
คนหน้าอกพรึบพรับนะคะแป้งจะเลือกเป็นตัวแรกเฮ้ย
ครับ เป็นคุณลุงสิมอง
ไม่เอาอ่ะเอ้าทำไมแป้งเป็นคุณลุงไปแล้วอ่ะ
อ้าว
เรียบร้อยเรียบร้อย
แก่เลย
คุณลุงว่ะแก่ก็มา
จะบอกว่าเซียนบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ขับช้ามากนะคะ
ขับง่ายสุด
ขึ้นมาไอ้หนู มานี่
ใช่
จะไปไหนจะไปสามย่านค่ะได้เลย
ผมว่าง่ายสุด จะไปเล่นอาร์คตอนนี้เลยพี่แป้ง
อ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องไปเล่นอาร์
พี่แป้งจะอัพคลิปแล้วหนูจะรีบกลับไปดู
หนูจะไปตรงนั้นนะคะพี่คะได้เลยค่
โอ้ย
มาเลย
ะมาเลยเอาน้อง
ถอยสิถอย
เลยเลย
เฮ้ยอืดไม่ตรงที่มึงก็ไม่ไปด้วยนะเอาละค่ะโอเค
ถอยสิโอเค
เรียบร้อยขอบคุณมากเลยค่ะพี่เป็นแท็กซี่ที่ดีมาก
มันส่งคะแนนได้ตั้ง200เหรียญ
เอาคนไหนดีเอาคนไหนดีเอาอีส้มนี่ดีกว่าอีส้มสมหวังมานี่ขึ้น
โคตรเยอะ
ขึ้นมาเร็ว
มา ได้เลยครับผมขึ้นมาแล้ว
วันนี้ ผมก็จะไปดูพี่แป้งเล่นมันคราฟนะครับผม
ไปเลย วันนี้เราจะไปเล่น Minecraft กันที่
พี่แป้งจะเล่นมันคราฟหรือเปล่า
ไหน
มัน
ครับ
ที่นั่นเราจะดิ่งไปตรงนั้น
มันหาพาร์ท 28
ซึ่งเกม Crazy Taxi เนี่ยจะบอกว่ายิ่งเราผาดโผนมากเท่าไหร่เนี่ยคนนั่งนี่แม่งยิ่งชอบให้ติป
เออว่าไง เนี่ย มัน ให้ติดมา2เหรียญ2 เหรียญเนี่ย
อู้นี่ไงได้ 2 เหรียญ2อู้3 เหรียญ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
นี่ เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะต้องเบรกก่อนเบรกก่อน
ไปก่อนไปก่อนอืด
ได้โคตรเยอะเลยพวก
ไปแล
ดีมาก
เรากว่าจะได้สักเหรียญ
้ววู้ วู้
ไหนได้อะไร
ไปแล้วเพื่อน
600 600
ไปเลยเอ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นเอ้ยทำไมมันติดอะไรอะเพื่อนมันติดอะไรมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ส้ม
หนูเองค่ะรับสกอย
รับมา เองค่ะ
สกอยขึ้นมาสกอยขึ้นมาไปแล้ววู
เองค่ะ
ดเสียงเกมไม่มีเสียงเราแทนไปแล้วกันวูดเฮ้ยขึ้นนี่ขึ้นนี่วู
ขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนินเออดี
โอ
ด
มาก
้
โอ้โห
มาได้ 1.25 เหรียญ
ชอบชอบชอบไอ้สกอยนี่ชอบบอกอุ้ยที่บ้านหนูนี่แว้นมาทุกวันเลยค่ะหนูชอบซ้อนพี่เด็กแว้นมากเลยนะคะอันนี้ค่ะ
อยู่มันยกมือก็
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
พี่แป๊ะ
มานี่มานี่
จอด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 
ลงไปโอ้โหอุ้ยตีลังกาลงสุดยอดเลยมาทันเวลายอด
โอ้โห พันแล้ว 1,100แล้ว
บอกว่าเยี่ยมมากไอ้
เยี่ยม แบบเยี่ยม
เออ
หาคนอีกไอ้นั่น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 ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้เหลืองไอ้เหลืองขึ้นมาขึ้นมาอ๋ออยากไปหาผัวจังเลยค่ะขึ้นไปเลยค่ะผัวหนูชื่ออาร์คค่ะ
ไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้หัวเหลือง ผัวหนูชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
หา
1,028
มันก็ไม่ผัวกันแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหลังจากตรงนี้ไปตรงไหนไปตรงนู้นเลยเหรอข้ามไปเลยค่ะเราสามารถที่จะเลาะขอบสนามไปได้ฮึบฮึบไปไหน
ตรงไหนตรงไหนอ่ะ ยังไม่ถึงเลย ขึ้นไป
ไปไหนขึ้นได้เอาเลี้ยว
ขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็โดดลงมาเลยโดดมาเลย
เออ
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหให้ติ๊บให้ติ๊บด้วยไปแล้ว
ลงมาโดดลงมา
บโอ้
โอ้
โอ้
โห
หลังคาบ้าน
โหหลังคาบ้าน
หลังคาบ้านเสยแล้ว
ไปอีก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 
ไม่ต้องไปแล้วขอบคุณนะคะพี่นี่ต้องต่อเวลาสุดๆเลยมานี่มานี่อันนี้ก่อนมาโอ้โห
รับป่าหลวง
บาทหลวงบาทหลวงฉันจะไปวัดนั่นนะวัดสุทัศน์เลยไปหาเป็ด
ป่าจะไปวัด
ไป
เพราะว่าหน้าวันอาทิตย์วันอาทิตย์
เขาจะไปรัชดา
ไปแล้ว ไปรัชบาทหลวงไปรัชดาด้วยนะ
ซอย 4
โอ้ยรัชดาซอย4กินบะหมี่ซอย 5บาทหลวงบาทหลวง
เออ ขับอะไรวะน่ะ
บาทหลวงอยู่ตรงไหนโอ้โหบาทหลวงบอกชอบมากเลย
จะถึงโบสถ์แล้วถึงโบสถ์แล้ว
รู้สึกสวิงกิ้ง
ถึงโบสถ์แล้วถึงโบสถ์แล้วนั่นไง
ไอ้ นี่บอดอืดโอเค
13 วิ
เออ
ได้แล้วโหสุดยอดเลยนะเนี่
13 วิ
ได้คนมาก
ย อีก13วิอีก13วิไอ้บาทหลวง
อีกคน
ไป
ถอยไปบาทหลวง
อีกคน
ไป
สีแดงสีแดง
ไป
แดงแดงแดงไอ้
สั้นๆสีแดงสั้น
แดงแดงแดง
แดงไอ้แดงมาแดงไอ้แดงมาไอ้แดงมามาดิจอดจอดจอดมาแล้วไอ้
แดง
ไม่ทันละแป้งไม่ทันละแป้ง
ชาวล็อก ชาวล็อก
เออ
ไม่ทันละแป้ง
ชาวล็อก200 เมตรชาวล็อก200เมตรโอ้
หมด
หมดกันที
ได้ 1,700
5 customer
ล้าน
1,072 บาทได้เกรดดีนะคะเล่นจนได้ดีใครจะเป็นคนต่อไปโอ้ได้ออก
12
โอ้น้อย ออกน้องเคีย
ออก มา
ไปแล้วไปไหน
ออกไง
อ๋อ
อ๋อออกไปเลยใช่ไหม
อ๋อ
อ่ะเคียวเรื่องเลยค่ะ
ปวดหัวเลย
ก็ เนื่องจากเสียงไม่ค่อยดีนะคะ
เป็นอะไรมาคะอาการเป็นยังไงบอกหมอสิคะ
ก็กล่องเสียงมันไม่ค่อยดี
กล่องเสียงมันไม่ค่อยดี
เปิดมาแล้วก็ได้คุกกี้กล่องแดงๆปีใหม่
อืม
อ๋อได้อะไรอาร์เซนอล
เริ่ม เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
มึงเริ่มเหอะ เริ่มเหอะไป
เริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเหอะ
เนี่ยตัวไอ้แป้งมาเลยเนี่ยตัวแรกเลยเนี่ยตัวเขียว
เอาตัวแรกเลยหัวเขียว
เฮ้ยหัวเขียว
มา
มาเลยเพื่อน
เลยน้อง
นั่นนั่น
อ๋อ เท่
เฮ้
ฮัลโหลว่าไงน้อง
ยังไงยังไงพี่คะพี่คะหนูอยากไปเอ้ยรับคนเดียวกันเลยว่ะเฮ้ยเคียวขี้
ขึ้นรถพี่ มาเลยน้องสาว ไปเลย
เอ้ย
ตามอ่ะเลียนแบบ
ไม่ตามไม่ได้ตามไปเลยน้องโอ้เดี๋ยวพี่พาแว้นอ๋องงงน้องอ่ะงง งงงงงง
พี่คะตรงไปค่ะพี่คะ
เฮ้ยโอ้
โอ้
ยเอา
โอ้โห
โหเหยียบ
ว่ะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ใช้ได้อยู่ใช้ได้นิดนึงโอ้โหโอ้โห
มาเนี่ยนี่จอดจอดจอดค่ะพี่จอดค่ะพี่จอดโอ้โหชนรถไฟเฉย
เจ๋งเลย
สุดยอดครับผม
นี่มีการแตะมือกันเล็ก
เบเด้ เบเด้
เขียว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 
น้อย ไปตรงนู้น
ถอยถอยยังไงถอย
ไปตรงนู้นค่ะ
ถอย ไปเลยไปเลยโอ้โห ดึงตึงตึงตึง
เราต้องใส่ sound effect เอง
ตึง จะ
ปิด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 โอ้ยโอ้ย
เอาโอ้ยโอ้รถเมล์สาย8 พาน้องพี่รีบตกรถไง
เคียวเคียว โอ้โหเคียวได้ติดเยอะว่ะ
โอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยติ๊บเยอะติ๊บเยอะติ๊บเยอะ
ใจได้
โอ้ย
combo combo combo
วินแล้ววินวินแล้ววินวินเอ้ยเอาอะเอาอะโอ้เอาเอาโอ้
เอ้ ยเอาไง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  ไงเลี้ยวโอ้โห
เอา
โอ้โห
โอ้ยชนคนไปเลย
คนมั่วซั่ว
ผมเก็บหมดไงแบบว่าตลาด
อ๋อ เก็บหมดเก็บหมดนี่แค่คนที่สองเลยคนที่สองจะปาไป 500แล้วโอ้โหเสยเสยร้านขายยาเสยร้านขายยาด้วย
สด ล้างบางล้างบางอุ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย
จะหมดเวลาว่าเงี้ยแม่งจะไม่ชักมา
ไกลไกล โอ้โหยังได้โอ้โห
โอ้โหโอ้ยยังไงยังไง
ชนอยู่ได้
เอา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 
อันนี้จะเอาติ๊บอย่างเดียวเลย
เขาไป ในกรุงเทพเฮ้ยเฮ้ยเอาไปไปไป
20 วิ 20 วิ
เฮ้ยจะเอาติ๊บอย่างเดียวเลยจะบอกว่าไอคนที่นั่งอยู่ด้วยเนี่ย
ไป เร็ว โอ้ย
มันก็มีเวลาโมโหด้วยนะถ้าเราไป
มี
เออ
แบบไปไม่ทันเนี่ยเอ้ยหยุดยอดมากมากพี่ขา
หัวร้อน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไอสีแดงไอสีแดงไอสีแดง
เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรพูดว่าอะไร
เฮี้ยมากพี่ขา
พี่ขาใช่ไหม
อ๋อแบบเฮียที่แปลว่าที่นี่
ใช่ว่าพี่ขา
ใช่ใช่ตรงเฮีย
อยู่นี่ อะไรอย่างงี้
อันนี้ใส่เสื้อลายดอกอีเจอีป้าลายดอกบอกอยากขึ้น
ไปเล่นสงกรานต์ที่ไทย
มาเลยน้องสาวมากับ
สะพานเอออย่างนั้น
อ่าอ่าอ่า
เฮียมากับเฮีย
เด
ขับรถได้ผ่านเหล่าผากอมาก
ลัด
กวาดลานกวาดลาน
กวาดล่มกวาดล่มเอ้ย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 จอดจอดพี่รู้จอดตรงนี้ขอบใจมากสุดยอดเลยเอามันอายมันขึ้นรถ
เฮ้ยจอดเลย ไปเลย ดีมากน้องสาว อ๋อ เฮ้ยเอาเหลืองเอาเหลืองเอาเหลือง
มันยังไม่อยากลงมันยังไม่อยากลง ไอ้เหลืองไอ้เหลือง
เล่นเหลือง
ไปโบสไปโบ
บาทหลวง
บาทโอ้โหบาทหลวง
สไปโบส
บาทหลวง
เล่นเหลืองไม่ใช่แล้ว
บาท
สายเหลือง
ไปเลยสายเหลืองครับพี่
ไปโบสไปโบสไปโบส
บาทหลวงนี้บาทหลวงนี้ถือว่าถูกนะ
โบดโบด ทำไมอ่ะ
เออเป็นบาท
ทำไมฮะ
บาทหลวงเนี่ย
เดียว
บาทเดียวบาทเดียว
บาทอ๋อ
ถ้าเกิดหมื่นหลวงเนี่ย
เออบาทสองบาทก็เล่น
เยอะ
เล่นไปเคเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไปไป อันนี้เคียวไม่ขึ้นนะเคียวไม่ขึ้นเคียวอย่าชนรถเมล์
อ๋อเอา
รถเมล์สายแปดสายแปดยังไงบาทหลวงบาทหลวงไปลงที่ไหนเนี่ยที่เดิมไหมเนี่ย
ลบ
โอ้ไม่
โอ้โหไอ้เมื่อกี้ก็ไม่เอาอะไรวะ
โอ้ยเกือบไปเลยเฮ้ย ไปเราเอา
ไม่เฟี้ยวเลย
มันไม่เฟี้ยวมันไม่เฟี้ยวมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะไม่ใช่เรื่องเก็บ
เอ้ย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 
คุณ
อย่าใจเย็นใจโอ้โห
ดูมันขับแล้วปวดหัว
ไม่เคียวมันพยายามจะชนทุกที่ให้ความ
โอ้ยมาแล้ว
สปีดี้สปีดี้
บันเทิงไง
โอ้ย
สปีดี้โอ้ไม่ทันเนาะ
โอ้ยไปเอาจอดลงสิครับบาทหลวง
ตอนนี้เคียวเหลืออยู่
ทันเวลาพอดี
ไป
22 นาทีนะคะ
โอ้ย
ได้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 
22 นาที
แดงแดง
วิ ไม่ต้องนาทีเลย
แดงแดงแดงไอ้ขึ้นเร็วไอ้น้องเร็วเร็วเร็วเราพองตัดไม่เป็นอ่ะไป
เอ้ย22 วิ ไอ้
ทัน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 อยู่ทันอยู่
ทางไหนบอก
ผมจะไปตรงนั้นนะคะพี่
โอ้ยคนหลับเลยแดงหัวใจ
เอ้ยชนเฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยฮอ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 
ชนฮอชนฮอ
หอคูเจ็บคอสัตว์ เฮ้ยจอด
เฮ้ยถึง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 
ดิจอดโอ้
โอ้ยโอ้ยถึงไหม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 
ย
หมดแล้ว
โอ้ย โอ้โหไม่ได้เหรอ
ได้ปะเนี่ยโอ
ไม่ได้กาก
้
เคียวได้คะแนน
1,500
โอ้โห 1,500ออกไปจากรายการเลยไป
1,500 โอ้เกรดดี เฮ้ยได้เยอะกว่าพี่ไหมอ่ะ
ฉัน
แม่
อุ้ย 1,700เลยเหรอ
1,712
1,700 โคตรกาก
มันพันนานแค่ไหนอ่ะกว่าจะได้ขนาดนั้น
พันอ้อยพันอ้อยไป
ควาย
คนต่อไปนะคะอ่ะโอได้ออก
โอ้ยช่วยเซ็นเซอร์ไอเคียวทิ้งไปด้วย
เอาตัวเคียวเป็นแบบว่าเป็นตัวดำๆอ่ะ
เออตัวดำๆเซ็นเซอร์ทิ้งไป
พี่ไม้เป่ายิงฉุบค่ะเป่ายิงฉุบ
อ้าวกู
อ้าว
เดี๋ยว
ไม่ต้องเป่าเลย
ไม่ต้องฟัง
รอคนสุดท้ายรอคนสุดท้าย
พี่เค นะ KUY เอ้ย K4L นะครับผมวันนี้
เฮ้ย
พี่คุยกันวะพี่คุย
ก็จะมา อยู่กับเกม
จะ KUY อย่างเดียวเลย
พี่คุยพี่คุย
KUY อ่านว่าอะไร
คุย
คุยคุย
คุยคุย
วันนี้เราจะมาคุย
เป็นการพูดคุย
คุยเป็นเวิร์กช็อปที่สอง
เอา
talk นะครับ
ให้พี่แมนเล่นตัวผู้หญิงแล้วกัน
ได
เออเขาน่าจะชอบเขา
้
เออ
น่าจะชอบ
เอา
talk target คุยนะครับ
คุยไอ้เหี้ย
ตัวนี้ไม่ต้องแบบโอ้โยชิค ดาวโย
Yo what's up dude
โย
ภาคเลยครับ
อันนี้ต้องทำตามตัวละครเลยต้
วันนี้มาเล่นอะไร
องยิงฟันตลอดเวลา
ยิงมา
ต้องยิงฟัน
รับ โอ้ยเอา
เอาเด็ก
โอ้ยจอดไม่สนิทก็ไม่ขึ้นด้วยนะเนี่ย
เอาเด็กไปตรงนู้นเลยพี่ไป
ไป
ไปไหนอะ
ไปไปไปไกลๆไปไกลตีนไป
พี่เคภาค
โอ้โอ้โอ้
อ้าวภาคเลยครับ
เอาเลยเอาภาพเหมือนฟีฟ่าภาพเหมือนฟีฟ่า
ไปภาค เหมือนภาคบอลน่ะ
มันไม่ได้เตะบอลจะพลาดไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เนี่ย เตะอยู่เอ้ยเอา
เหมือนกันเหมือน
เดี๋ยวใจเย็น
อุ้ยเข้าไปแล้วครับโอ้โห
ใจเย็นใจเย็นเออเฮ้ยสปีดี้ว่ะ
โอ้
1-0
กระโดดไปสุดยอดมากเลยเอาคนไหนเอาคนไหนต่อไป
ไป เอาเลยเอาให้หมดเอาให้หมด
นี่ไอ้เจนี่
ซีไซมาร์เก็ต
โอ้โหดูมันดิตัวดำนี่ใส่เสื้อสีฟ้า
มันเป็นเทรนตอนนั้นเป็นเทรนตอนนั้น
เทรนรถไฟเนี่ย
เห็นแล้ววะ
เออ
รถไฟ
มาไปแล้วไปแล้ว
ตกลงมาหรือไป
ไป ดิ่งดิ่งเลยโอ้ยหนูชอบหวาดเสียวค่ะพี่ขาหนูอยากได้แบบเสียว
โอ้โห โอ้โห
เสียวอะไรวะ
เดี๋ยว
หวาดเสียวอะค่ะหวาดเสียวโอ้โหอันนี้ไม่ให้ติ๊บเลยพี่ทำไม่ค่อยระทึกเท่าไหร่
เออ
ได้อยู่อาจจะมามืดก็ได้
เออ
เออมามืดมามืด
ใครไม่รู้เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ไม่
ขึ้นขึ้นโอ้ไม่ขึ้นด้วยไม่ขึ้น
ขึ้นดิใจเย็นดิ
โอ้
ด้วย
โอ้
โอ้ย
อ๋อ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ยได้
โอเค
เออ
เรียบร้อยขอบคุณมากเลยค่ะพี่ขา
พี่ขาเหรอ
ต่อไป
เฮ้ยต่อ
รับคนอื่น
เอาข้างหน้า
เฮ้ยเลยเอา
เอ้ยเอา
ข้างหน้า
คนหน้า
คนนั้นเอาคนนั้นเอาคนนั้น
แล้วกัน
เออ
เออคนเนี้ย
ไอ้นี่มันใส่กางเกงในตัวเดียวเลยนะ
ชื่อต้องเดินหน้าอย่าถอยหลัง
ข้างในขาสั้น
อ๋อ
โอ้
เป็นป๊อปคอร์นมาเนียวะ
เอาขึ้น
ไหนป๊อปคอร์น
ขึ้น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 
มันบอกว่ามันเป็นป๊อปคอร์นมาเนีย
โอ้ ย เท่
0.3 คุ้มเลย
คุ้มตรงไหน
กูตรงไหนเออ ดิ่งลงทะเลเลยดิ่งลงทะเล
โอ้โอ้
โอ้ยอันนี้ได้อันนี้โอ้ยได้เยอะกว่าอีก
โอ้โอ้โอ้ ได้เลยเนี่ยขับอะไรไม่รู้เลยเนี่ยโอ้โอ้
โอ้ยขึ้นโอ้ไม่ขึ้นอ่ะ
ไหนวะ
เมื่อกี้โอ้หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว
เนี่ย เราต้องไปส่งตรงไหนเราต้องไปส่งตรงไหนเนี่ย นี่เดี๋ยว
ส่งที่ป๊อปคอร์นมาเนีย
ผมจะ
โอ้ไกลมาก
ชนมัน
อึ๊บโอ้โห
โอ้โห
ทะลุ ไปเลยทะลุไปเลยตรงนั้นตรงนั้น
นี่ เออ
เนี่ย
ตรงนั้น
ป๊อปคอร์นมาเนีย
อ๋ อซื้อเบอร์เกอร์
ไอ้นี่ไม่ใช่ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
อันนี้เขาเป็นแฮมเบอร์เกอร์
ถอยหลัง
เห็นแล้วมันชื่อป๊อปคอร์นมาเนีย
เดินหน้าเหมือนเดิม
แต่มันขายเบอร์เกอร์
คนต่อไปคนต่อไป
เออเป็นเบอร์เกอร์มาเนีย
เนี่ย
เบอร์เกอร์มาคอน
โอ้
โซเดมาคอน
โตเดมาคอนเดมาคอนเดมาคอ้น
มาแล ววู้
ชิคเก้น
ไอเจ๊ดำนี่มันมาอีกแล้วนะเนี่ย
เออมันไปหลาย
เจ๊ดำ
มันมาอีกแล้วไปหลาย
รอบ ชอบ
ซื้อพวกกินข้าวแล้วออกมา
รอบ
รถขับ
เลย
อะไรหนูอยากได้แบบว่าระทึกขวัญกว่านี้นะคะพี่แท็กซี่ขา
ไปเลย
จัดไปครับ
จัดไปทำไมพี่ชนโอ้พี่ไม่ชนเลยอะค่ะหนูอยากได้แบบชนนะคะพี่ชนอะ
โอ้โห
ชนอะไรชลบุรี
ชลบุรี
ชนบุรี
เฮ้ยขึ้นได้โอ้ย
ต้องเล่นว่ะ
อึบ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 ยังไงยังไงมี
มันน่าจะมีแบบดิฟนะ
ถึงแล้วอึบ
เออ
FCS นะคะย่อมาจากร้าน KFC
เอาว่า เฮ้ยพอใจแล้วเนี่ยเยอะกว่าเคียวแล้วเนี่ยพอใจแล้วเนี่ย
ไม่นะ
นี่ขนาดขับแบบธรรมดาเรื่อยๆยังก็เขียวอีกแล้ว
ผมชอบวิบากไงก็เลยลำบาก
เคียวทำไมเขาแบบเรื่อยๆแต่เขาแบบได้เยอะกว่า
โอ้โห
ถามใจตัวเองว่าเกิดมาเพื่อเล่นเกมหรือเปล่าถามใจตัวเอง
เกิดไม่ได้เกิดมาเพื่อเกมแข่งรถ
อ๋อเกิดมาเพื่อ
เฮ้ยนี่ใกล้มาก
เพราะว่าชอบซื้อ
เกมอะไร
เลยอ่ะ
ราคาเต็มไม่ชอบรถ
อ๋อ
อ๋อ5 บาท 10 บาทก็เอา
เอาแล้วไงแม่งเยอะกว่าแป้งแล้วไงพอเลิก
เอา
ว่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เล่น
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ทันได้คน
ได้อยู่ได้ไป
ไม่ทันไม่ทัน
เร็วดิเร็วดิ
เร็ว ล้าง
ไม่ทัน
โอ
โอ้ยไม่
เว้ย
้ย
หมดจบชีวิต
โอ้โห
6 วิ
ไม่ทันไม่ทันไม่มีทาง
ทันดิ
หมดแล้ว
โอ้
ไม่มีทางไม่มีทาง
หมดแล้ว
โหเฮ้ยฮอ
หมด หมดจบ
โอ้
โอ
โ
เ
้ย
หจบเลยจบเลย
ปิด
เครียดเลยยิงไม่เข้าเลย
ได้คะแนนทั้งหมด 1,749 เอาพี่ไม้ปล่อยยิงฉุบค่ะ
49
อ่ะไปเข้าไป
ไม่ต้องปล่อย
เอ้ย
มา
โอเค
เอาสัก3,000
เรียบร้อย เอาให้มันได้เหอะ
อ่ะ แต่
เอาอีก
ถ้าพี่ทำไม่ได้อ่ะ
ถ้าพี่ไม้ทำไม่ถึง
ไม่ใช่
3,000 พี่ไม้ต้องแก้ผ้า
เออเอาเลยเดี๋ยวควงเลย
พันลำเลยอย่างเงี้ย
เนี่ย
มาอีเจ๊
อีเจ๊ปาก
พาก เป็นผู้หญิงด้วย
เฮ้ย
มาริลินมอนโร
มารินมองโก
ปากแบบแองเจลิน่าโอ้โหเซ็กซี่มากเลย
ไงล่ะ
ฉันจะไปขับรถที่แถวพาหุรัตน์
นี่มันถ้าโบ๊ทเป็นผู้หญิงจะเป็นหน้าตาอย่างนี้
นี่ไอ้นี่เมื่อกี้เป็นตลกฉันอย
ไม่เอา
เป็น
ฉันอยากจะไป
โบสไปตีไปไหน
ไปไหน
ไปอนุสาวรีย์ค่ะคุณพี่ขา
สวัสดีไหนวะ
เป็นเนี่ย
สาวรีย์ จะรู้ไหมคะ
ไม่รู้เหรอ
สาวรีย์อ่ะ
ลีไหนลีไหนไหนนะ
ลีกะลี
ลีข้าวสาร <laughs>
สังกดาข้าวเปลือกเลือดทองใบลานเจ็ดเบี้ยได้ถึงล้าน
เงือกน้อยไปลาน เออ
ดามาก็หน่อยไว้ให้ดี
เอาดิ
วู้
บวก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 
เอาไว้นั่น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 
เออเออเออ
อุ้ยไอสตรีชุดขาวมาแล้วค่ะ
สตรีชุดขาวโอ้ไปนู่นเลยไปยักษ์ฮาบอร์
ดิฉันจะไปงานบวชอะค่ะของ
ยัก เกตฮาบอร์
ลูกสาว
ไปไหนล่ะตกลง
เพื่อนเป็นญาติแม่ค่ะ
แล้วตกลงญาติเป็นญาติแม่หรือเป็นลูกสาวเพื่อน
เป็นลูกสาวเพื่อนญาติแม่
เป็นตกลงเป็นญาติแม่หรือลูกสาวเพื่อน
หลานตา
ตกลง
แม่ยายค่ะ
เดี๋ยวตาม
งง
เป็นหลานตาหรืออะไร
ไม่ทันแล้วเนี่ยงงเลย
เฮ้ยทำไมได้เยอะจังวะได้ติปเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เท่ไง
เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเวลาเราขับรถไปเนี่ยแล้วเราวิบากแต่ว่าเราไม่ชนอะไรอ่ะมันก็จะได้ติปเยอะขึ้น
เออมันได้คอมโบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยอันนี้มันเซียนนี่หว่าเฮ้ยโอ้
เอาดิเอ้ยเฮ้ยผ่านพวกโอ้ my
โอ้
ย
เต็ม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 นั่นแหละ
god
โอ๊ยคุณพี่คะดิฉันรู้สึกมันมากเลยค่ะหัวนี่แบบว่าขยกขยกเลยค่ะคุณพี่ขา
มันอะไรนะ หัวอะไรเรา
ขยกขยกคืออะไรอ่ะ
หัว
ตกลงหัวเนี่ยมันอะไร
อะไรคะหัวเข่าค่ะหัวเข่าดิฉันค่ะ
อู้ จริงเลย
จริงค่ะมาเลยเข้าเลยค่ะ
อึ๊บโอ้โห24
ทานงานบวชพ่อเพื่อนพอดีเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณ
เมื่อกี้เกือบจะสปีดี้ ตกลงพ่อเพื่อนไปไหนล่ะ
เออ
เอาอีกคนนึงเอาอีกคนนึงคนนั้นคนนั้นมา
เฮ้ย
โอ้เหลืองเหลือง
คนนั้นเอ้ยกระโดดหนีเลยค่ะ
มีการกิ้งหลบด้วย
มาแล้วค่ะคุณพี่ค่ะหนูจะไป
ไป
ขึ้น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 
บ้านก่อนไม่ดี
ไป
คอติ้งสโตน
วิบากวิบาก
ที่ไหนดีคะประจวบคีรีขันธ์นะคะพี่
ประจวบคีรีขันธ์ไหนขันสิ
ขันแบบอ้ออีอ้ออ้ออะค่ะพี่
เออ
ไก่หรือตัวอะไรวะน่ะ
เออ
ขันค่ะ
เอออู้ง่ายละง่ายละโท
ขัน โอ้โอ้โอ้นั่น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 ตรงนั้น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 ค่ะ
อ่า
ตรงไหนคะ
คุณพี่ค่ะดิฉันอยากจะขึ้นไปที่บนลานจอดรถด้วยนะคะคุณพี่ค่ะไม่ขึ้นด้วย
ไม่ทันแล้วค่ะ
หยิ่งด้วยค่ะ
เออ
<laughs> มันออกมาแล้วค่ะ
คุณแท็กซี่หยิ่งขนาดนี้ดิฉันจะไม่ขึ้นแล้วนะคะจอดตรงนั้นเลยค่ะคุณพี่
โอเคค่ะมันชี้ว่าถึงแล้วค่ะ
ลง
จอดเลยค่ะเอียะ
เยี่ยมมากค่ะ
รู้สึกสนุก
รู้สึกเพลิดเพลินจำเริญหัวใจ
เอาสีแดงค่ะคุณพี่ค่ะสีแดง
เฮ้ยสีเขียวเขียวเขียว
ไม่ค่ะ
เขียวได้เยอะนี่
โอ้
เอา
สีเขียวสีเขียวทางไกลค่ะถอย
ยตกตก
ไกลไกลแต่ได้เยอะ
ค่ะคุณพี่ค่ะ
ถอยอะไรวะ
นะ
ไม่เอาด้วย
เออ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพี่ไม้นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละถอยถอยถอย คุณพี่เสียเวลามากเลยอะค่ะคุณพี่
เออ
กระโดดอยู่รออยู่นะครับโยรออยู่นะครับโยโย
โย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 
มาแล้ว
อุ้ยโหเป็นพันเลยทันไหมเนี่ย
โอ้ย 1.4 กิโล
อุ้ย
ผมอยากจะไปเบสบอล stadium นะครับ
ทีเดียวชนะเลยนะได้เนี่ยชนะเลยนะเนี่ย500
เออ
โอ้โห
เหรียญ
1,300ทีเดียวชนะเลยเหรอ
ชิบหายแล้ว
อันนี้คือพี่ไม้ทีเดียวชนะเลยเหรออ้าวเลิกเล่นค่ะ
ใช่ทีเดียวชนะ
เฮ้ยอะไร
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูดิ
ไม่ชนะหรอก
แล้วเราคืนแล้วเราคืน
ลุ้นว่าจะได้ไหม
เราไม่ถนัด
มาเลย
เออ
เกมขับรถ
เอ้ยคุณพี่คะผมจะไปบาทหลวงผมจะไปหาบาทหลวง
แม่
ไปหาทำที่มึงหรือ
เออ รถวิบากมา
เฮ้ยไม่น่าจะทันแล้วว่ะ
สอง
เฮ้ยไม่น่าจะทันแล้วอ่ะยัง
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิ
ไงคะ
ไม่แน่ลองดูลองดู
เออไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ลองดู
ไม่ทัน
ค่ะ
ลองดู
แล้วไม่ทันแล้ว
เผื่อได้เผื่อได้ขับดีๆขับดี
คุณพี่ครับคุณพี่ครับมันไม่ทันแล้วครับคุณพี่ครับ
มันต้องได้มันต้องได้
ๆเออเอาดิ
stadium มันไม่ได้อยู่ทางนี้มันอยู่ทาง
ตรงไหน
นี่นี่นี่เฮ้ยใกล้
อย่า
ตาม
เฮ้ย
แล้วใกล้
พึ่ง
ไม่ทัน
กู
อย่าพึ่งไม่ทันไม่ทัน
แล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
หก ไม่ทันไม่ทันไม่ทันไม่
เอ้ยเอ้
ไม่ทัน
3 2
ย
ไม่ทัน
เฮ้ยโอ้
1 เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้โหลแล้วเว้ย
ไม่ทันเฉยเลย
คำคมประจำวันนี้คือ
อะไรวะ
อย่าโลภละโมบมาก
เฮ้ยนี่โลภสุดๆบอกแล้วว่าไม่ทัน
หวังระยะไกลไงระยะใกล้ไม่เอานะคะ ก็ <coughs> สำหรับวันนี้เนี่ยเกม
ก็อะไร
Crazy Taxi นะคะ ถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยก็ลองไปหาดูใน Steam นะคะ ก็ถูกมากๆเลยนะ ไม่แพงด้วย
นะ
สองสามบาท
แล้วก็เล่นได้แบบ
2-3 บาทเลยเหรอ
สองสามบาท
2-3 บาทก็ซื้อไม่ได้นะ
ลองมา
จะได้
<laughs> ซื้อไม่ได้อ่ะเดี๋ยวให้พี่เคฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับผมช่อง k4lgamecast นะครับก็ทำเกี่ยวกับฟีฟ่าแล้วเกมอื่นด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
search ว่า guardianTV นะจะเจอช่อง
ค่ะ
ไม่ใช่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แล้วก็อย่าลืมช่องน้องเคียวนะคะช่องน้องเคียวที่เปิดใหม่
ครับ
ช่องใหม่นะฮะก็ guardianTV เหมือนกัน
ช่องใหม่ อุ้ยสาระดิสาระเว
สาระเว้ยโอเค้
ย
สาระเว้ย
แนะนำหน่อยค่ะ แนะนำช่องใหม่
ก็ผมเคียวฮารุฮิหรือสวัสดีครับผมในเคียว โอเคครับ ดีดีดี
โอเค
และก็เกียวกุ้ง
แค่นี้
ky0n ฮารุฮิฮิเป็นช่องใหม่จะเป็น
อ่า
ค่ะ แล้วโลโก้เป็นยังไง
หน้าผม
โลโก้เป็นยังไง
โลโก้เป็นหน้าผมสีดำตาลอย
ทำหน้ายังไงทำหน้ายังไง นะ แบบนี้นะคะ
แค่หรอ
แล้วก็สำหรับพี่ไม้ค่ะ ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ guardianTV นะครับเราเจอเลย
พูดเร็วเหลือเกิน
คือจะบอกว่า
ชินแล้วอ่ะชิน
GUAI
ถ้าใครฟังรอบนี้ไม่ผ่านก็ไปฟังรอบตั้งแต่ของพี่เคนะ
เออ
ก็
คะ
ได้เลยครับ
จะ cast ARK เป็นหลักตอนนี้อยู่ part 27 28แล้ว
เหรอคะ
แล้ว part ต่อไป
เหรอคะ
part ต่อไป
ลงปุ๊บขอเลย
กำลังตัดต่ออยู่กำลังตัดต่ออยู่
อ๋อก็ต่อ
เพิ่ง
อัดวิ
อยู่
ถ่ายแล้ว
เดียวเสร็จเลย
คือ part 27เนี่ยเป็น
ค่ะ
part สุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ทำไมสุดท้ายอ่ะ
คือผมมี monster ไดโนเสาร์ชื่อว่าบิ๊กบูด
บิ๊กบูน
กำลังจะฆ่าบิ๊กบูดอยู่ part 27ใช่
อ๋อ ที่มันบอกพ่อครับพ่อ
บิ๊กบูด
บิ๊กบูน
ครับ
บิ๊กบูด
พ่อครับอยากกินขี้ครับ
พ่อครับ พ่ออยากกินขี้ครับเอาขี้มาให้เลย
อ๋อถ้าอยากเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ ก็สมัครมาได้ที่ caster.os.co.th นะ
ใช่ครับ
คะ
search YouTube ผม guardianTV
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Online Station ด้วยนะคะ ช่องพี่ไม้ด้วย
ครับครับ
ช่องน้องเคียวด้วยช่องพี่เคด้วย
ครับ
ช่องแป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับ
บ๊ายบา
อยากเป็นครอบครัวเดียวกับผมก็มาเป็นแฟนผมนะ
ย มาเป็นเมีย
แล้วก็มีลูกด้วยกันเป็น
เอางั้นเลยเหรอ
ค่ะก็เป็นครอบครัวเดียวกับน้อง
ครอบครัว
ทิ้งเบอร์ไว้เดี๋ยวตีสามตัว
เคียวได้
ได้ได้ได้
ไปตาม
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station
ถ้าอยากดูคลิปเกรียนๆให้ดูนี่เลย OS Friday
ถ้าอยากดูพวกเราแบบย้อนหลังสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลย OS Caster Life
และก็อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะคร
ด้านล่างด้วยนะครั
บ
บ
ตรงนี้เลยครับผม เฮ้ยปวดเอว
โย โย โย